ซาบะสนุกอยู่คนเดียวเลย โอ้อ่ะ นั่นนั่นนั่น นั่น นี่วันนี้แม่บีมีของเล่นใหม่มาให้น้องเหมียวด้วยนะ ดูกะปิดิกะปิรีบมาดูเลยกะปินี่เขาชอบเล่นทุกอย่าง <laughs> อะไรของใหม่นี่เขาเล่นโหสนุกสนานเลย อ่ะเดี๋ยวแม่บีจะแกะให้ดูนะคะนี่เป็นของเล่นลูกบอลให้น้องแมวเขาตบเล่นกัน ดูสิ ว่าเด็กๆของเราจะเล่นกันหรือเปล่า แม่บีว่าเขาเล่นแน่นอนนะคะเพราะว่าแมวเขาจะขี้สงสัยเขาก็จะชอบเล่น นี่ดูกะปิดูกะปิ นี่ทุกคนดูกะปิกะปิเขาไปอยู่ในกล่อง ดูดิอะ แค่กล่องเขาก็เล่นนะเนี่ย แมวเขาชอบ เขาไปอยู่ในกล่อง กะปิหนูเข้าไปหาอะไรลูกฮะ อ่าอ่าอ่า กล่องเขากล่องเขากล่อง แม่บีจะแกะอันนี้ นี่เมื่อกี้แม่บีเอาอาหารซองอาหารกระป๋องให้เขากินกัน ยังกินกันอยู่ มาครับของเล่นของเรา ดูกะปิดิ ซาบะสงสัยซาบะบอกเอ้ย อะไรอ่ะ กะปิ กะปินี่มันอะไรเหรอขอฉันเข้าไปด้วยคนสิ นี่ รางลูกบอลเขาก็จะมีลูกบอลอยู่ในนี้นะครับสามลูก เนี่ย แล้วเราก็ต่อขึ้นไป แม่บีก็เอาลูกบอลมาใส่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปทั้งสามช่อง ดูดิดูกะปิดิกะปิก็เป็นแมวที่ขี้สงสัยนะ เอ๊ะอะไรนะ แม่เอาอะไรมาซูชิกับกะปิสงสัยจังเลย น้องชิ ชิมาดูเหรอ น้อง อ่าดูสิดูสิ อะไรเนี่ยแม่ นั่นนั่นนั่นนะขอผมเอามือตบหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากเอามือตบดูว่าคืออะไร อ่าเดี๋ยวแม่จะวางไว้ข้างล่าง มาสิครับ นี่ ใครจะลงมาก่อน <laughs> ซูชิกับซาบะลงมา เอ๊ะอะไรอะแม่ชิไม่เคยเห็นเลยครับ อันนั้นนั่นนั่นสบะเลยละสบะสบะเอาเท้าเขี่ยเจ้าแมวขี้สงสัยสามตัวของเราครับ อืม แมวเด็กเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ขยันเล่น ขี้สงสัย เอ๊ะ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 ทำไมลูกบอลมันวิ่งได้นะ คืออะไร เรามาดูกันดีกว่า นั่นนั่นนั่นมอมแมมมอมแมมมอมแมมมาเล่น สี่ตัวแล้วตอนนี้ สงสัยจังเลย นั่นนั่นนั่นโอ้ หนูก็อยากรู้อยากเห็นไงสาบะชอบปะชอบลูก นู่นอุโมงค์อันใหม่แม่บีซื้อมาให้เขาใหม่นะ อันเก่าที่เคยให้เขาเล่นน่ะ ขาดไปแล้วพัง อ้าว จัดการเลยครับ นี่ไงน่าสงสัยจริงๆ คืออะไร เอาเร็วเราช่วยกันตี ช่วยกันตีลูกบอล ทำไมซาบะฮัลโหลแมวขี้สงสัยครับ แมวขี้สงสัยนั่นนั่นนั่น <laughs> ซูชิคอยตี ซาบะสนุกอยู่คนเดียวเลย โอ้อ่ะ นั่นนั่นนั่น นั่นนะ อ่ะดูรอบนี้ซาบะเล่นอยู่คนเดียว กะปิไม่เล่นกะปิยอมแพ้ <laughs> สนุกไหมลูกบ้า ซาบะนุกเหรอโอ้ มอมแมมบอกขอเล่นบ้าง นั่น ซาบะสงสัยซาบะชอบ ซูชิซูชิมาเล่นมั่ง พัดกันมานะเวียนกันมา บะเล่นเก่งสุด <laughs> น้องบะบอกเหนื่อยแล้วนอนตีดีกว่า รอบนี้กะปิเขาเฉยๆนะ เขาไม่เล่น กลายเป็นว่าซาบะกับมอมแมมเล่นกันอยู่สองตัว <laughs> แล้วแล้วยังไม่เลิกเลย ซาบะนี้น่าจะชอบมาก มอมแมมก็ชอบ อ่ะ มอมแมมกับซาบะเล่นกันสองคน มอมแมม <laughs> ดูซาบะ ซาบะกับมอมแมมเล่นกันสองตัว เอาล้มแล้วซาบะ ท่าอะไร ดูกะปิกะปิ ทำอะไรกะปิ เอาเอาลงไปทำไมนะ ลงไปก็กัดกล้องเอา ดูดู ดู เจ้าแมวจอมซน เจ้าแมวจอมซน เอาเอา เอา ดู ชี้สงสัยอ่ะ <laughs> ชี้บอกลงไปทำไมกะปิ ลงไปกัดกล่องครับ กะปิบอกลงไปกัดกล่อง อืมอ่ะ หน้าตาอ่ะอ่ะ อืม เอากล่องลุมกล่องลุม ลงมั่งปะล่ะซูชิอ่ะ อ่ะชี้บอกมาสิเดี๋ยวชี้จะลงมาให้ดู อ่ะอ่ะ ดู เอาหัวลงไปก่อนไม่กล้าลง เอ๊ะเอ๊ะลงไปมั่งดีกว่า นั่นนั่นนั่นลงไปแล้ว ตัวก็ใหญ่ อายแม่ตัวผมใหญ่ครับผมลงมาได้ติดพุงติดพุงผม ไปนู่นกันหมดแล้ว